อันนี้คือเขาเรียกแต่งใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับอันนี้แต่งสาวเลย
แต่งสาวเลย
ครับผม
จำได้ไหมว่าแต่งเดือนไหนเนี่ย5 สิงหาเหรอครับ5 สิงหาครับ
5 สิงหาก็วันนี้ก็วันที่
กันยา
ก็ประมาณเดือน
วันนี้ที่ไหน
กว่าๆนิดนึง
10เท่าไหร่วันนี้17
17
แล้ววันนี้ เดือนกว่า
ก็เดือนกับ10 วัน
ก็แตกแบบนี้นะ
ครับ
ก็นี่คือแตกแบบนี้ครับ
ครับอันนี้จะเริ่มมีดอกมีอะไรแล้วบางส่วน
หลังจากแต่งใหญ่แต่งสาวแต่งใหญ่เลย
ครับ
เริ่มออกดอกไหนดอกครับ
นี่ครับ
อ๋อ
มีหลาย ทยอยมาเรื่อยๆ
ทยอยออกดอกครับ
ครับ
โอ้เนี่ยดอกเพียบเลย
ครับ
พอแต่งออกไป ประมาณกี่คู่ใบถึงออกดอกได้ ที่ดูสังเกตดู
ที่สังเกตดูก็ประมาณ3คู่ใบก็เริ่มมีแล้วครับบางทีก็
ผมก็ซื้อ 3 คู่ใบ
เนี่ย
เริ่มออกดอก
ถ้า
หลังจากที่แต่ง
ตำแหน่งอย่างเงี้ยดีเพราะว่ามันทิ่มลง
ทิ่มลง
ครับ
อ๋อแต่ทิ่มชี้ฟ้านี่ไม่ได้
ครับ
ตัดออก
แต่จริงๆแล้วถ้าถามว่า ชุดนี้ดีไหม ผมจะเอาไว้ไม่เยอะ
ครับ
เพราะว่าต้องให้ใบออกอีกรุ่นหนึ่งมันจะได้เยอะ รุ่นนี้มันจะ
อ๋อรุ่นแรกของใบยังไม่เยอะ
ยังใบยังน้อย ครับ
โอ้แถวนี้ แต่ง ทำสาว ภาษาของเกษตรกรบอกว่าทำสาว นี่คือการแต่งฝรั่งครับหลังจากแต่งไปประมาณเดือนกว่า มันก็จะออกใบแบบนี้นะ
ครับผม
ใบแบบนี้แล้วก็มีดอกออกมาด้วย นี่ครับ
อันนี้
มันจะทำให้การจัดการง่ายขึ้นเกษตรกรบอก
เราจะได้ทั้งถ้าจะเอาทาบกิ่งก็ได้ ตอนกิ่งก็ได้เลือกกิ่งสวยๆเนาะ
ไหนครับ อ๋อต่อไปใช่ไหมครับหลังจากแต่งเสร็จ
ใช่ถ้าจะทำนะ
ถ้าจะทำถ้าจะมีเวลา
ถ้าจะทำถ้ามีเวลาได้ทั้ง
ถ้ามีตลาด
กิ่งมันจะเป็นกระโดงแล้วมันจะโตเร็ว ครับ
ดอกทั้งนั้นเลยครับที่ออกมาเนี่ย ไม่มีกิ่งไหนไม่มีดอกเลยหลังจากการแต่งเสร็จ
ครับ
รุ่นนี้น่าจะจัดการได้ง่ายลูกเยอะหน่อย
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยแต่งอย่างนี้จบอีกนานไหมกว่าจะแต่งใหม่อีกรอบแต่งแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ถ้าแต่งใหญ่ทีถ้าให้ดีปีละครั้ง
อ๋อต้องปีละครั้งเลยเหรอ
ครับผม
ให้ดี
ถ้าให้ดีนะเพราะตระกูลฝรั่งเขายิ่งแต่งยิ่งออก
ครับ นี่ใบที่แต่งมาก็จะเป็นปุ๋ยต่อ เนี่ย
อาจจะเกะกะหน่อยนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นี่ทรงต้นก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ ผมก็ซื้อต้นแข็งแรงมาก
อันนี้ ครับ
ขึ้นยืนได้เลย
แผ่ยืนได้เลยเอาลองยืนหน่อยครับ
เอาน้ำหนักหนูนะ50
น้องกอย
กว่าโล
50 กิโลเนี่ยขึ้นยืนได้เลย
ครับ
สบายสบาย
เห็นไหม สบายสบาย นี่ยืนแบบนี้เลย เห็นไหม น้ำหนัก กิ่งแข็งแรงมาก
อันนี้ดูก็ได้ ผม80 โล
80 โล
80 โล
โชว์บ้างโชว์บ้าง
ครับ อันนี้80 โลนะ
80 โลครับ
ครับผม ฉะนั้นถ้า
โอ้โห
ทำกิ่งทำอะไรมันจะง่ายมาก ครับผม
นี่ฮะ ครับผมบ๊ายบายผมบ๊ายบายนะ
<laughs>
<laughs> โอเคครับ
เป็นพรทิพย์ไปเลย
<laughs> มันต้องสนุกสนานครับทำการเกษตรต้องมีความสุข
ก็
เกษตรคือความสุขครับพี่น้อง
พอลูกนี้แก่ไหม
เห็นไหม เนี่ย ยาวไปนู่นเลย เอานั้นมีลูกแล้วเหรอเนี่ยพอแล้วเหรอ
อันนี้รุ่นเก่าค่ะ
อันนี้รุ่นเก่าพี่
อ๋อรุ่นเก่าที่เหลืออยู่
พอลองดู
ใช่
ได้ไหม
ไหนไหนไหนดูลูกก่อน
ให้
อันนี้คือไม่ทำอะไรเลยนะธรรมชาติเขาเลย
เคาะฟังเสียงหน่อย เอาอันนี้คือหง
อันนี้คืออย่างนี้เก็บได้ละ
หงเป่าสือ
อันนี้ลองแกะเลยนะแกะให้ดูดิแกะ
ตัด
เดี๋ยวแกะออกมา
ไม่แกะก่อนแกะก่อน
อ๋อแกะก่อน
แกะโชว์หน่อย เห็นลูกพอดี
อันนี้มันติดรุ่นเก่าไง
รุ่นเก่าที่หลงเหลือเอากระดาษออก
เนี่ยผิวจะเป็นอย่างเงี้ย
โอ้สวยครับน้ำหนักกี่ลูกโลอย่างนี้
2 ถึง 3 ลูก
สามลูก ถ้าสามลูกจะโลกว่าๆถ้าสองลูกหย่อนโลไปนิดนึง
อันนี้เต็มร้อยยังเปอร์เซ็นต์
อันนี้เต็มร้อยแล้วค่ะ
โอเคครับ
ครับ
นะเก็บเนาะ
แต่รสชาติอาจจะไม่เต็มร้อยนะ
เด็ด เพราะ
เหตุผลเพราะว่า ใบน้อย
ใบน้อย
เดินมาเจอก็ห่อไว้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝนเยอะ ก็
คือใบเลี้ยงลูกอาหารเลี้ยงลูกไม่พอจะไม่ใบมันน้อย
ใช่ก็คือการปรุงอาหารและช่วงนี้ผมจะ เรื่องปุ๋ยนี่ มันจะมีแค่ปุ๋ยที่ผมบำรุงไว้รุ่นก่อน ที่ให้สะสม
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใช่ไหม
ถ้าเราให้ปุ๋ยช่วงนี้อันนี้คือหงเป่าซือนะ
อืม
ถ้าเราให้ปุ๋ยช่วงนี้ ถ้าลูกเขาออกหรือดอกบานเนี่ย
อืม
ช่วงที่ออกใหม่ๆเนี่ย ถ้าให้ปุ๋ยไนโตรเจนสูงปุ๊บ เขาสลัดลูกเลยนะ
อืม
ต้องดูให้ดีบางทีต้องปล่อยเขาไปก่อน ให้เขาเป็นลูกเท่าๆนิ้วก้อย แล้วก็อัดปุ๋ยได้
อืม
คราวนี้ เพราะรุ่นนี้ผมไม่เคยเอาไว้
ครับ
มันจะมีใบซ้อนรุ่นต่อไปเนี่ยรุ่นเนี้ย
อืม
พอมีใบเยอะโครงสร้างดีอาหารพอ
อืม
คราวนี้ลูกจะเยอะและได้ลูกสวย
อืม อืม
ครับผม
ครับ โอ้ต้องเรียนรู้หลายอย่างเลยครับ
มัน
คือเรียนรู้จากประสบการณ์
ครับเนี่ยลุงพรดูเนี่ยออกปุ๊บ นะ ก็คือ
ออกปุ๊บ ทุกกิ่งเลยที่แตกออกมา
น้ำตีเรื่อยนี้ออกให้ก่อนเนี่ย
มีดอก
มันสุดแล้วใช่ไหม
จับเรื่อยเลย
อันนี้ตอนนั้นเอาไว้ลูกไง
ไว้ลูกก็ยังไม่ตัดออก
คราวนี้พอลูกเอาไปแล้วก็จบละ
จบแล้วขอโทษนะ ก็เลยจบอนาคตเลย ปึ๊บ
ครับ
เวลาเราห่อมันจะห่อระดับ
นี่ ลงวันนี้ ไหนฮะ
เอาอย่าให้เกินหัวเรา
เวลา
โอ้ยอย่าให้
เอาแค่
ห่อมันจะ
เกินหัว
แหงน
ง่ายๆ
ความสูง
ครับ เราจะเช็คตรวจสอบง่าย
นี่ครับ
ตรงนี้จะสวยมากถ้ามันออกลูกมาตรงนี้ถือว่าสวยที่สุด
ครับ
โอ้มันทุเรียนแล้วถ้าออกอย่างนั้นอ่ะ
ครับใช่
มันออกมัน
<laughs> ออกข้างใต้
เนี่ยมันจะออกเนี่ยถ้าลุงพรถ้ามันเฉียงออกเนี่ยดีแต่ถ้าตั้งโดเนี่ยไม่โอเคเนี่ยอย่างเงี้ย
ตัดออกอีก
ไม่แค่โอเค
อืมครับ
เพราะว่าลูกมันจะคั่วหักเวลาได้น้ำหนัก
ครับ โอ้ ไปตะลุที่ไหนแล้วเนี่ย
ครับอันนี้ มีอีกรุ่นหนึ่งรุ่นแรกอันนู้น ก่อนนี้หน่อย
วันนี้ลุยป่าฝรั่งครับ กลัวว่า forest เอ๊ะ อันนี้เดินลุยครับเดินลุย โอ้ครั้งนู้นภูเขา นี่ฮะกิ่งก้านสาขาที่ว่าแต่งไปเดือนไหนครับวันนี้เดือนไหนครับแต่งไป
5 สิงหา
5 สิงหา
อันนี้ย้อนไปอีก2 อาทิตย์
แล้วก็ผมเว้นไว้บางช่วงก็2 อาทิตย์ คือทำสลับ
ครับ
ตรงนั้นที่น้ำตีแต่งไว้ก่อน2 อาทิตย์
เดี๋ยวมันมีทางนู้นที่แต่งไว้ก่อนเลย
พาลุงพรมาดูบุกป่าดง
บุกป่าบุกป่า ผจญไฟหน่อยวันนี้ ผมชอบอยู่แล้วอย่างเงี้ย มันเหมือนชีวิตตอนวัยเด็กเลย กลับมาตอนก็เรียกว่าไป พออายุมากเนี่ยวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งครับ ประมาณนี้เลย
นี่ค่ะอันนี้แต่งก่อน
ไหนอะ
แต่งนี่ค่ะแต่งก่อน2
แต่งก่อน
อาทิตย์ ช่วงเดือนกรกฎาช่วงกลางเดือนกรกฎา
อ๋อ อันนี้แต่งเดือนไหนนะ
กลางเดือนกรกฎา
กลางเดือนกรกฎาครับ แต่งแล้วสวยมากนะ
แล้วรุ่นนี้ก็คือพร้อมที่จะออกอันนี้คือพร้อมที่จะให้มันผลผลิตได้แล้ว
อ๋อรุ่นนี้ พร้อมที่จะให้ผลผลิตสูงแล้วใบเยอะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าใบเขาโอเคแล้วอย่างเงี้ย
ใบโอเค
เอาไว้ได้เลยรุ่นนี้
คุณมนตรีอธิบายหน่อยครับใบรุ่นนี้เห็นมันเยอะดี
รุ่นนี้ อาจจะไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ เดี๋ยวรุ่นที่ซ้อนออกมาเนี่ยใบเขาจะเยอะ แล้วลูกเขาจะติดดีกว่านี้
ครับ
อันนี้ยังประละประลายเนี่ย
แต่เริ่มไว้ได้ละ
เริ่มไว้ได้
แต่เริ่มมาไว้ได้
อ๋อเริ่มดี
มันจะได้มีหลายๆรุ่นเพราะรุ่นนี้
แล้วอ๋อ
บางอันสังเกตไหมเขาจะสลัดเนี่ย
มันจะสลัดเองเพราะว่าใบมันไม่พอรุ่นเนี้ย
ครับเนี่ย
อืม
ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวพอเราใส่ปุ๋ยเสร็จปั๊บ
อ๋อ
ผมก็เฉาะนี่เลย
เอาเถอะ
เดี๋ยวเขาก็จะออกดอก
ขอ
อ๋อ
อันนี้
กี่คู่ใบนับมากี่คู่ใบ
ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็ผมนับจากข้างบนลงล่าง
นับเหรอ
กี่ใบ
ประมาณ3คู่
ตัดยอด
แล้วแต่ความเหมาะสม ตรงนี้ไม่ตายตัวนะ
อ๋อแล้วมันก็ออกดอก
ใช่ เพราะว่ามัน
อันนี้เราจะตัดตอนไหนอะ
ใส่ปุ๋ยก่อนค่ะ
ใส่ปุ๋ยก่อน
ใส่ปุ๋ยก่อนอ๋อ
ให้เขาเบ่ง
ให้ก็เบ่งก่อน
ให้ไอ้รุ่นแรกเนี่ยเขาเท่านิ้วก้อยก่อน
อ๋อครับครับรุ่นแรกเข้านิ้วก้อยก่อน
เพราะรุ่นนี้เขาจะร่วงไม่ร่วงเรื่องเขา
อืมครับผม
ก็คือเหลือแค่ไหนเอาแค่นั้น ครับ
แต่รุ่นที่จะทำก็คือ
แต่รุ่นที่จะทำต่อไปคือ หลังจากนี้
ครับผมเข้าใจแล้วครับ
เพราะว่า มันจะตกช่วงปลายฝนต้นหนาวเนาะ
ไปฝนต้นหาช่วงปีใหม่
รสชาติมันดี ครับ
อืม
ช่วงปีใหม่ช่วง
ครับ
ฝนไม่เยอะรสชาติดี
นะอย่างอันนู้นก็ออกเยอะ อันนั้นแล้วแต่เขาจะร่วงจะหล่นอะไรปล่อยเขา
อืม ปล่อยเขาในรุ่นนี้อิสระให้ทุกคนเป็นอิสระ
ครับ อิสระ
แต่รุ่นต่อไปเราบังคับแล้ว <laughs>
<laughs> รุ่นต่อไปต้อง
ต้องได้แล้วค่ะ
พยายามให้ได้
พยายามให้ได้
เนี่ยอันนี้จะทำกิ่งก็ได้
อืม
คือมัน ถ้าเอาไปปลูกอย่างเงี้ยมันจะ
ครับ
โตเร็วมากเลย
ครับ
เนี่ยลุงพรสังเกตดูเนี่ยบางอันก็ติดแล้วเนี่ย บางอันก็สลัด คือรุ่นนี้ต้องบอกตรงๆนะไม่หมกเม็ด
ไม่หมกเม็ดคือปล่อย
คือถ้าหลุดก็หลุด
เหลือก็คือไว้
เหลือคือไว้
ครับผม
เนี่ย
โอเค อันนี้วันนี้หลงก็มาหงดงหงครับดงหงเป่าซือ
<laughs> เนี่ยลุงพรติดแล้วเนี่ย
หงแดงแต่ไม่ใช่หงอ้อหงแดงฮะ
ครับ
เนื้อแดงสีแดง
ผมเป่าซือ
หงเป่าซือ
เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวพออัดปุ๋ยอะไรผมก็เฉาะนี่ได้ละ เนี่ยประมาณเนี้ย
ครับ
เดี๋ยวพอกิ่งเขาสมบูรณ์ปุ๊บเขาเบ่งลูกออกมาดอก ครับ
ครับ โอเค
คืออันนี้ อาจจะทำกิ่งด้วย เพราะว่าเราไม่ซีเรียสมันกิ่งมันเยอะแล้วทำต้นสมบูรณ์ได้
ได้
แต่ส่วนใหญ่เขาทำมืออาชีพเขาไม่เอาไว้เลย อย่างผมพ่อค้าเนาะ
ขายผลผลิต
ก็คือขายผลผลิตด้วยแล้วก็
กิ่งเสริมั
อ นไหนไม่ชัดเจนไม่เอา อันไหนต้นไหน แล้วก็จะมีบางต้นอีกนะหงเบาซือแม้จะคัดมาจากที่ดีแล้วเนี่ย แบบอาจารย์วัที่บอกอาจจะมี1 ใน 100 1 ใน 1000บางอันก็โผล่มาอีก1,000ได้ อันนี้คือเรื่องเหลือเชื่อ ต้องคุยกับนักวิชาการอย่างอาจารย์วัที่ถึงโอเคแต่บางคนเขาอาจจะมองอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ครับ ครับผม
โอเคครับถือว่า
ครับผม
ได้ความรู้เรื่องการตัดแต่งกิ่ง
ครับ เนี่ย
เรื่องของ
รุ่ นต่อไป
เคล็ดลับวิธีการ
ครับ
ทำให้ออกดอก แล้วก็การ ไว้ผลผลิตไว้ลูก นะครับ
ต้องเข้าใจเขาของคือ
นี่ครับ ไปเดินออกไหม
ครับผม เนี่ย
ออกทางเดิมเหรอ
ทางเดิมพี่ <laughs> เนี่ยลุงพรเนี่ย
อันนี้คือปลูกแล้วเรียกว่าไม่ต้องดูแลอะไรแล้วใช่ไหมทิ้งไว้อย่างนี้เลย
มันก็ ช่วงนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งเขาเยอะ
แล้ว น้ำเนื้อมันยังไงเนี่ย
น้ำช่วงนี้ฝนเยอะ ถ้าฝนไม่มีผมก็ปล่อย
อ๋อ
เพราะหญ้าเยอะนี่บางทีเราต้องปล่อย
ปล่อยอย่างนี้ลกงี้เลยย่า
เพราะ ใช่เพราะหน้าฝนนี่คือถ้าไม่งั้นหน้าดินไปหมด
ครับ
ครับ
คืออยู่กับหญ้าร่วมอยู่หญ้าได้เลยอย่างนี้เลย
ครับผม ครับ
ฮะ
เนี่ยลุงพรอันเนี้ย ถ้ารุ่นอย่างเงี้ย อันนี้ผมแต่งก่อนหน่อย
ครับ
เนี่ยก็ติดลูกห่
พออาหารก็พอเขาติด
อันนี้ห่อได้แล้วยัง
อได้แล้วค่ะเริ่มห่อได้ละ
พอได้แล้ว เนี่ยคือลุงพรสังเกตดูเขา ใบเขาแก่แล้วเนาะ อ่อนๆไม่เคมีแล้วอะ
ครับ
ต้องใบระดับนี้ถึงจะ
อย่างนี้ทำกิ่งได้ใช่ไหมต้นนี้
ทำได้ค่ะทำได้
ได้ครับ แต่อย่างนี้ผมไม่ทำเพราะว่ามันจะ ไม่แข็งแรง
ไม่แข็งแรง
โยงยึกยักยึกยัก อันนี้เอาออกไปก่อน
อย่างหงนี่ต้องรู้ใจเขา
อืม
ถ้าอย่างนี้จะ
ก็ถ้าทำเยอะๆไม่ต้องมาก ถ้ามันออกลูกน้อยก็ดีส่วนหนึ่งก็คือผลผลิตมันจะ ต้นไม่โทรมแล้วผลผลิตได้คุณภาพ
อืม
และรสชาติเขาเข้มมาก
อืม
ผมถึงเน้นว่าหงเป่าสือถ้าทำเต็มที่นะ
อืม
จะไม่มีตัวไหนแซงหน้าเขาได้
อืม
นี่สวนผมนะ
อืม นี่ทดสอบจากลูกค้านะ
ครับผม
ถึงว่าคนนิยมปลูกกันเยอะตอนนี้
ครับ อันเนี้ยมองดูนู่นลูกนี่ลูกถ้านับหมดต้นนี่ก็
อืม
40-50 ลูก
ครับ
ครับ แล้วถ้ารุ่นใหม่อ่ะถ้าใส่ปุ๋ยแล้วแต่งปุ๊บตัดปุ๊บคราวนี้จะเยอะ
อืม อันนี้รุ่นนี้คือไม่ได้ตั้งใจ
ก็คือตามใจเขา
ตามใจเขาให้อิสระ
ครับ
เหลือแค่ไหนแค่นั้น
ครับ แล้วก็ มันหลายอย่างด้วย
อืม
โควิดด้วยเราก็ยังไม่แน่ใจจะหมดไหม
จะเปิดหรือยัง
ตลาดเปิดไหม
เรายังไม่เร่งเน้นลูกเท่าไหร่ตอนนี้
ครับ
ยังไม่เร่ง
ครับ ก็คือช่วงที่ยังมีปัญหาอยู่ก็เราก็ ทำเตรียมให้สมบูรณ์ไว้
อืม
ครับ
ออกทางไหนครับ
ทางเดิมพี่
ไป